สบายดีพี่น้อง พี่น้องละป้องป้าย เว้าลายละยายห่าง ลงออกถงลงท่าหาขุดกระปู
ตรงเนี้ยเลย
พี่น้องเอ้ย แต่เสียดายเขา นี่รถเกี่ยวเพิ่น เต็มคันนาเลย รถมันเข้าบ่ได้ มากับเด็ก <coughs> ออนแอนจ๋า ออนแอนจ๋า ออนแอนคะ
นี่ครับ
แต่งานนกเด็ก
แอนผมลงเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
ขุดกระปูกันไม่เห็น
กินหญ้า
แต่เตือนไม่สบายไง
กินหญ้าทั้งสองตัวเลย
ไม่เห็นมีรูกระปูเลย
อืม
นี่ มันกินหญ้าเทน
นี่นี่ทางนี้มา เรียนลูกลูกใหญ่เจ้านี่พี่เรน
มันดึง
ดูสิ
เอ๊ะ
ป้าถูกเขาเหรอ
ขุดเอาเสียมให้แม่
ห้อยหนู ขุดขุด รูใหญ่จนน่ะ เร็วเร็ว ไอ้ขุดครับเร็วลองดูสิ ไอ้ปลาดุงมึงดุงเหรอ เป็นเสียดายข่าวเนาะพี่น้องเลยนี่เห็นไหม ข้าว อืม
เอาลง นี่ทำอีกแล้ว
ถึงแล้วป่ะพี่เดช
อย่าบัด
ยี่ดูแม่ดูตัวมันโอ้ย ยังมานอนอยู่ตรงหน้ากล้องอีก เชื่อ
ถึงแล้วนะพี่เท็น
หอบไหมล่ะ หืม หอบไหมล่ะ
มันเนียน
ว่ะ บัตร
อืมคุณมาตามรูนะแต่รูมันหายไม่รู้
อ๋อลูกหายหรืออะไร
ขุดแล้วรูหาย
อืม
ขุดตามรูมาแล้วนะ
สดาสิสดาสิเขานะเฮาเนี่ย
ขโมยขโมย
เอามาครูมาอันเอ้ยเสียมาจะขุดให้เนี่ย โตพี่น้องปองปาย
รูบานรูบานรูบาน รูเล็กเมื่อกี้ทำไมไม่มี
มันถึงไว้เสียมันใหญ่อ่ะ
เอาเก็บเล็กเลย
เอาขึ้นมาพี่แก้ม
ยูมูยูมู
ได้ยินผู้สูงวัย
แกกเลยอ่ะ
อุ้ยหมาน น้ำเอา
แล้ว
แม่เขาพี่ยิงเลย
<coughs> พี่แก้มมันสับทุกตัวเลยอ่ะแกกเลย แม่ว่าค่อยๆ
เฮ้ย มันหนีปลาไปแล้ว
นี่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 
ไม่ใจ
งูหนู
นี่ไงปู บอกแล้ว บอกพี่กินเอาไป โอ้ยพี่บอกไปด้วย
แม่เอาแม่ปูเล็กเก้านิ้วกว่านิ้วเล็กกว่านิ้วก้อย ฮะ มันเล็กเกือบเท่ามดเลยนะ ไม่เอาถูก
ว่ามัน
พี่น้องเอ้ยค่ะแม่นเดินเก็บเขาได้เป็นกระสอบพอได้เนี่ย ไว้ให้ไก่เนาะ แต่ถ้ามีไก่พี่น้องเอ้ยเสียดาย ถ้ามีไก่เดินเก็บข้าวนะ โอ้ยเนาะ เด็กน้อยมันเหนื่อยฮะฮะ เอาแน่น
ไหนน่ารักฟังเนาะ
นี่ข้างบนนะ ไป เอาลงมา
โอ้ยคุณจำขนาดขึ้นเลยแท้มันนี่
ได้กี่ตัวแล้วอ่ะ
สามสี่ตัวตัวเมียเลย
จ๊ะ
นี่คือตัวที่เซ็นได้
ไหน
มีแต่ตัวเมีย
แป้ว เหมือนเห็บเลย
นี่เหมือนจะรูเล็กมากเลยนะ
พี่รถได้ตัวเมียสีม่วงบ่
โอ้โหกำลังก็บนจับเลย ตัวมีแค่พานที่รวมมีอย่างคนจีน หาคุณไปก็ไม่มีแล้วรูอะ
หายจ้อย เดี๋ยวไปขุดปูบ่ได้ปูดอกมันนะให้มาเก็บเขา เสียดาย แล้วก็ปูสี่หาโตหนึ่ง เก็บเอาเขาก่อน อืมแต่เสียดายเนาะ เต็มเลยเนี่ยโอ้ย ที่เขาถ่ายถ่ายมาเนี่ยได้เป็นศอกพอได้ค่ะมัน หาเก็บนี่ มันจะห่วงงามๆเขาหอมมะลิพร้อม ขุดปูแต่ได้ข้าวอ่ะ พระเจ้าสิว่าเป้ยไปขุดปูบ่คือได้ข้าวบาดนี่ เอาเลยบาดนี่ เสียดายพี่น้องเอ้ย น่ะ พี่น้องเอ้ยคันผู้ใดอ่อนสะออนก็เม่นมาบอกขาน้อยนี่เด้อ อืมเก็บไปไปเห็นก็หลายไปหลายไป ได้คือหนึ่งเสียคือหนึ่งบ่เนาะเอารถเกี่ยวเลยเนาะ ลีได้ ไร่ละหกร้อยเมื่อวานนี่นะ ถามย่าตะกี้ว่าตะกี้ว่าหกร้อยห้าสิบอันนี้เหลือหกร้อย อื้อหือเดี๋ยวสิเก็บพุ่นน่ะพี่น้องข้างหน้า เต็มเลยเนี่ย พี่น้องจ้าไห่ที่เราเคยมาตกเบ็ดเนาะนี่นะ ดัก สระนี่ลึกมากเลยนะจ๊ะ เขาเจ้ากลับเขาค่ะปีนเขาเนาะ เบิ่งโรจนาเด็กโตเนาะอีปูน ปีนให้มันแห้ง
มาบอกพี่น้องเลย
เมื่อแล้วพี่น้อง คอยได้ข่าวเต็มคุ ได้
นี่ก็เจอเดี๋ยวนี้ก็เจอปู
รอให้เขาคนอันนี้จะหน่อย เนาะ ป้าตัวเสบียง ก็จะเอาคนเขามาไว้อันนี้เนาะ
เขาบอก
โอ้
จะออกแล้วเสียงมัน
เดี๋ยวไปล้างที่บ้านเสียมตะวัด
เลยต้องแช่น้ำไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมัน
ก็เจ้าจะทำอะไรวะน่ะเฮ้ย ได้กี่ตัวปูเองนะ
เจ็บแบบ
พี่น้องก็ได้ห้าหกตัวน้องนั่นก็ข้าวพี่น้องเอ้ยนี่ เขาเห็นบ่
ไม่ได้ใส่ไปละ
มาขุดปูจะได้ข้าวเปลือกเด้อค่ะ ตะอ้อนเนาะ อีชม อีชมใช่ไหมนี่
ถูกตายแล้ว
มันชื่ออะไรอ่ะ
สีขาว
จะเอากลับเขา
แม่มันตายแล้วแม่มันโดนเหยียบ
เขาจะมาสร้างบ้านอีกบ่นั่นเนี่ย
โอ้
คนรวยเนาะ
คนรวยที่ไหน
คนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด ออนแอนครับ ออนแอนเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยแล้วร้องอ่ะมันถ้ามันร้องถ้ามันอยากกลับบ้านคือมันร้อง
อิอิอิใช่ไหม
อืมมัน
ไหนอีอีไง
ร้องกลับบ้าน
อยากกลับบ้านใช่ไหมไหนดูสิ ไหนไหน ไหนครับ หืมหืมหืมไหนเกอร์ไปไหน
เกิดไปแล้ว
รอให้เขาเจ้าค้นเขาสามสี่หน้าเนี่ยเรียกก่อนพี่น้องว่า ปกติเขาก็มาหาคูแต่เนี่ยปูหลาย
ไม่เอาของฉันเขาจะเลิกงานแล้ว
น่าจะน่าวันจันทร์อังคารนั่นแหละ
พี่พลอยเลิกงานไปแล้วเหรอ เจ็บห้องไข่นี่ มันจะเป็นไข้เลยอ่ะ แอมไม่ออกคลิปหน่อยบอก
อืม
เที่ยว
ออกมาแล้วเดี๋ยวป้าลุงบอกว่าแอนครับแอนจะกินขนมไหมครับ เอาแอนกินขนมมาเป็นเด้อค่ะกินเป็นแต่ตับไก่ไม้ละสิบบาท
กินเป็นไอเป็นแท่ง
บอก
ต้องเป็นอาหารเขา
อืม
กินเป็นแต่แบบนั้นแหละ
ไข่ก็ไม่กินปลาทูก็ไม่กินก็กินกินเป็นแต่
คือไงไก่
ตับไก่ยายยายสานั่นแหละไม้ละสิบบาท
ไม่กินเลือกค่ะหมา
อืมมาเลือก
แต่ก็เจ้าของเขาก็เจ้าของเป็นอะไรนะเจ้าของเป็นอ่ะบางแก้วเขาก็เลือกได้
พอกันใหม่คลิปหน้าเลยพี่น้องเอ้ยพอแล้ว
ของหล่อ
ได้ข้าวเมื่อแม่น้องเท็น เมื่อวานไก่ยายปี้กินแล้วก็ปีใหม่เขาก็ต้มไก่กิน ข้าเก็บข้าวมาให้ไง
อะไรไก่
ไก่เขย่า ปลาหมอเยอะมากเลย